สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆเราเดินเลาะออกกำลังกายนะน้าเล็กมากับเฮียป๋องนะเดินออกกำลังกายกันแล้วก็แวะมาในสวนป่าตะเคียนนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะไปเห็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันว่าน้าเล็กเห็นอะไรเดี๋ยวจะ พาไปชมกัน นี่ฮะน้าเล็กมองมาแต่ไกลเลย เจอแบบนี้อือหือเหลืองๆ นะก็คิดว่าจะใช่หรือเปล่านะโอ้โหพอมาดูใกล้ๆโอ้โหมันใช่จริงด้วย นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหม ดอกสวยๆเลย
จะไปทำอะไรได้แก่แล้วพี่ก็หาเห็ดแถวนี้แหละ
เนี่ย หนึ่ง สองสาม สี่ดอก โอ้โห
เราไม่ได้มีพูลวิลล่าอย่างคนอื่น
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวต้องเรียกเฮียป๋องซะแล้ว อ่ะเฮียป๋องสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
มานี่มานี่มานี่คุณมาดูอะไร <laughs> มาดูมาดู
พี่ก็ยุ่งกับชีวิตผมเหลือเกิน
<laughs> อ่าคุณเคยเห็นเปล่านี่เห็ดละโงกนี่เกิดนี่นี่เห็นไหม
ไหน
โอ้โหเห็นไหม คุณบอกว่าคุณตามหานะคุณตามหาบอกว่าอยากจะเจออยากจะได้เอาไปทำเชื้อเห็ดเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ เห็ดละโงกอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
ฮะ เฮ้ย เนี่ยวันนี้เป็นวันจันทร์เราใส่สีเหลือง มามา
เอาเหรอ
<laughs> ก็ต้องเจอเห็ดที่มันเหลืองๆบ้างละ
อันนี้เห็ดละโงก
อืมเนี่ย
อันนี้
ไหน
โอ้ย
อะไร
เห็ดละโงก
อ๋อ <laughs> ไอ้นี่ไอ้เพิ่งไข่ตุมๆอ่ะเพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
เอ้าจริงๆมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่าเวลามันบานจะเป็นอย่างนี้
เอาไหนไหนไหนผมลองดึงเลยนะ
โอ้โห เอาเอาค่อยๆนะ
ไม่ใช่เห็ดพิษนะอาจารย์
โอ้ไม่ใช่นี่เห็ดละโงก
อ๋อ
เออนี่
เฮ้ยแล้วไม่มีไอ้นี่นะเนี่ย
ไม่ใช่วงแหวนของมันอันนั้นคือปลอกของมันเนี่ย
เอาเลย
เออ มีอะไรเห็ดละโงกเออแกงอร่อยเลยละเนี่ย
จริงนะ
นี่นี่
อุ้ยนี่มันดูมือผมนี่
เออนะ
ว่ามือผมใหญ่เป็นใบตาลแล้วนะ
<laughs> ใบใหญ่ด้วยเออ
นี่ เออ
เอาคุณเก็บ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 
ไอ เออมีถุงไหม มีถุงไหม
เฮ้ย ผมไม่พกถุง
อ้าวมีเมียแล้วเหรอ
<laughs> เอ้คุณอยู่ๆมาถามว่ามีถุงไหมผมไม่พกถุงคุณเออ
คือไม่เราปกติเราจะเคยเจอแต่ดอกแค่นี้ไง
เออเออนะฮะ อ่านี่มาดูเฮียป๋องเก็บเห็ดนี่เห็ดละโงก
ปกติ
ปกติจะเจอแบบนี้ใช่ไหม
ดอกเท่านั้นเล็กผมไม่เคยเจอดอกเท่าผมขนาดนี้
<laughs> เออ
มือมือมือ
เออมือเออ
อันนี้เท่านิ้วก้อยนะเล็ก
เออใช่เท่านิ้วก้อยของผมนี่คุณ
จริงๆเห็นกันก็ขนาดนี้นะ
เออใช่ เนี่ยเจอดอกใหญ่มาก
โอ้
เนี่ย
โห
นี่
นี่แกงได้ครึ่งหม้อนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะหม้อข้าวหม้อแกงลิงอ่ะ
<laughs> ใส่น้ำเยอะๆ <laughs> ใส่น้ำเยอะๆโอ้โหได้แกง
เฮ้ยคุณถ่ายรายการอะไรเนี่ย
เอาแหมแหม
สองนะ
เฮฮาเฮฮา
เฮฮาสอง
เฮฮาสองนะนะเจอกันแบบนี้มาเก็บเห็ดอะ
ไม่ได้มาเก็บเห็ดมาเดิน
เออนั่นแหละมาเจอเห็ดก็เลยต้องเก็บไง
อ๋อ
อ่ะอ่าเนี่ยเฮียป๋องเก็บเห็ดเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะ
อ่าอ่าจัดเลยจัดเลย นี่ฮะ
อืม
โอ้โห
อุ้ย
น่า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 ทำร่วง
ไม่ใช่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ฮะ
<laughs> สปอร์หล่นสปอร์หล่นไปหนึ่งหนึ่งสปอร์แล้ว
มือ มือมันเอาไม่ไม่ได้ไม่ได้
อ่า ไหนไหน
แล้วมันมีอีกไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกว่ามันจะเจอหรือเปล่า
สี่ดอกสี่ดอก
อ่าได้สี่ดอกแล้ว
อืม
ไหนเอาเทียบกับหน้าคุณดิ
อุ้ยหน้าผมเป็นคนหน้าใหญ่
<laughs> เออไหนดูสิมันเออมันมันใหญ่จริงเปล่าเอา
อืม
มันมันอยู่สีเหลืองแล้วมันก็มัน
เอ้ยไม่ใช่เห็ดพิษจริงๆนะมันมีวงแหวนด้วยนะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือเห็ดเฉพาะเอ่อลักษณะเฉพาะของเห็ดระโงก
อืมแล้วไม่เคยเห็นดอกใหญ่ขนาดนี้นะ
อืมอ๋อครั้งแรกของคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
เออเอ้ยจริงๆนะ
อืมจ้ะ
ต้องก็ดูช่องนาเล็กมานาเล็กเคยเจอเห็ดใหญ่ขนาดนี้ไหม
โอ้ยผมเจอใหญ่กว่านี้นะไปที่ช่องจอมนะ
เอาเลย เฮ้ยไม่ใช่เอาที่นี่ดิ
ที่นี่ก็เจอเมื่อเช้าก็ถ่ายดอกใหญ่เหมือนกัน
ขนาดนี้ป่ะ
อ่าขนาดเนี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค
อืม อ่าอ่าอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับเฮียป๋องคร
ครับขัอบคุณครับ
บ